กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะ วันนี้ไปทำงานทั้งวันเลยและขอเมาท์นิดนึงนะคะ สถานที่ทำงานวันนี้คือแบบเหมือนอยู่ในสมรภูมิรบเลยค่ะ ทุกคนทั้งฝุ่นเอยละอองอะไรก็ไม่รู้เอยแถมแดดร้อนจ้ามากๆเลยค่ะ วันนี้หน้าคือไม่ไหวอะสิ่งสกปรกเต็มหน้ามากบอกเลยจะขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนค่ะ
ไอก็จะใช้สบู่ตัวนี้นะคะ ล้างหน้านะ เพราะว่าหน้าสกปรกมากเลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าสบู่ตัวนี้เนี่ยคือสบู่ทับทิมนะคะ เป็นไอเทมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใน TikTok บอกเลยว่าใครไม่ใช้นะถือว่าพลาดมากๆนะ เดี๋ยวให้ดูกล่องนี่ หน้าตากล่องน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สบู่ทับทิมตัวนี้เลย ช่วยเร่งหน้าขาวใสด้วย
Cause money just money, spend it on you.
ทำความสะอาดได้ดีมากๆด้วย
Wanna make sure you got the best of me. I know you a twin, but you the one I see. So shout out to Alicia, that's my baby. Yeah. But if I wrote you a love song, would you sing it? If I need a bail.